สวัสดีค่ะ วันนี้มาอัปเดตราคาทองวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 นะคะ และราคาทองตลอดทั้งสัปดาห์นี้ มีการปรับลดลงรวมอยู่ที่ 450 บาทค่ะ
ก่อนที่จะไปดูยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
และราคาณวันที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ราคาทองแท่ง 96.5 ขายออกอยู่ที่ 33,100 บาท รับซื้ออยู่ที่ 33,000 บาท ส่วนทองรูปพรรณ 96.5 นะคะ ขายออกอยู่ที่ 33,600 บาท รับซื้ออยู่ที่ 32,412 บาท 8 สตางค์ค่ะ และตลอดทั้งสัปดาห์นี้มีการปรับลดลงอยู่ที่ 450 บาทค่ะ ส่วนสปอตโกมีการปรับลดลงนะคะ เนื่องจากได้รับแรงหนุนจากการแข็งค่าของเงินสกุลดอลลาร์สหรัฐ สปอตโกล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1938.70 ดอลลาร์ค่ะ ส่วนทองคำโลกนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 1938.385 มีการปรับลดลงอยู่ที่ 1.01% ค่ะ และก็ค่าเงินบาทนะคะ ล่าสุดตอนนี้อยู่ที่ 36.057 มีการปรับเพิ่มขึ้นอยู่ที่ 0.75% ค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูราคาทองรูปพรรณกันต่อเลยนะคะ จะมีทองครึ่งสลึง 1 สลึง 2 สลึง และก็ 1 บาทค่ะ และราคานี้นะคะยังไม่รวมค่ากำเนิดค่ะ ค่ากำเนิดแต่ละร้านจะมีราคาที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งขึ้นอยู่กับลายและก็น้ำหนักของทองค่ะ
แม่ทองใบ ออโรร่า แล้วก็ออสลิดกันต่อเลยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์สมาคมค้าทอง ราคาทองคำ .com ฮั่วเซ่งเฮง และก็ออสลิดด้วยนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ